ไม่เคาะไมค์ครับ ไอ้เราก็คนรุ่นเก่าเนาะ ไปเคาะไมค์ทีเดียวเขาไล่ออกจากสถานีเลย จำไว้นะหนูนะถ้าไปออกทีวีอย่าไปเคาะไมค์นะ ลุงก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเช็คเสียงด้วยกัน สวัสดีลูกหนูครับ โอ้ยชื่นหัวใจ หลายปีแล้วไม่ได้ร้องเพลงให้เด็กฟัง นานซะจนจะเตรียมจำเนื้อมันไม่ได้เนี่ย ใครเคยเห็นในทีวีบ้าง ไหนใครเห็นยกมือ ก็จะไปเห็นได้ยังไง ถ่ายไปทำไมทำไมเขาไม่ออกทีวี เขาเอาไปออกตู้เย็นเฉยเลย
หนึ่งสอง
ไหนใครหิวข้าวยกมือขึ้น เขาหิวข้าวเขาก็ไม่ต้องไป
ตัวเว้ย เช็คมา เพื่อเราไม่พูดผมหมดเลย รีเวิร์สลงหมดเลยครับ ไม่ได้เปิดเลยนะเอาเสียงพุ่งลงให้เหลือประมาณ3ครับ เสียงพุ่งเหลือ3
ขออยากแต่งเสียงนิด
เช็ค 1 2 3ครับ เอาลงหน่อยเหลือ2เอาเสียงแหลมเหลือ3
แต่งให้รอมันมากเลยนะเสียงน่ะ
อ่ะโอเคจะได้
หนูเคยนั่งสมาธิไหมลูก ไหนทำท่านั่งสมาธิให้ลุงดูหน่อย หายใจเข้า รู้ หายใจออก ต้องรู้ ถ้าไม่หายใจ
ตาย
หนูก็รู้ ตั้งจิตตั้งใจนะลูกนะ ไหนคนไหนไม่มีครูต้องยกมือขึ้น ไม่มีเนาะ เรามีครูทุกคนเลย หนูทำสมาธิเดี๋ยวลุงจะไหว้ครูนะ เอาหลับตานึกถึงคุณครูไว้ลูก คนที่มีความกตัญญูนะมีแต่ความรุ่งเรืองเจริญไม่มีใครตกต่ำแม้แต่คนเดียว นึกถึงครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ครูคนที่หนึ่งคือ แม่ของเราพ่อของเราครูคนที่สองคือ คอยให้ความรู้ให้วิชาเรานะนึกถึงท่านไว้ลูก ตั้งใจ สิบนิ้ว น้อมพนมก้มเกศา กราบเท้าพระครูบา ท่านทั้ง หลาย ผู้ประสิทธิ์วิชา ศิลปะ เทียง ทั้งรำร้องทำนองไทยสืบทอด มา พระคุณครูยากที่จะคณา ศิษย์ได้ รับดังสมบัติอันล้ำค่า แสดงถึงความสามารถแห่งปัญญา คุณครูได้ ค้นคว้า วิชา ชา กลเม็ดเด็ดลายให้พร้อมสัก ส่งและรับลีลา ให้แต่ ชา ศิษย์ลำลึกถึงพระคุณ ครูอาจารย์ ก่อนที่จะ เริ่มงานการ แสดง อ่ะลืมตาลูก สวัสดีเป็นทางการสวัสดีคุณครูสวัสดีคุณครูครับแล้วก็สวัสดี